เรื่องนี้คนที่มีบ้านทุกคนไม่ควรมองข้ามเด็ดขาดค่ะ นั่นก็คือการทำประกันอัคคีภัยคุ้มครองบ้าน บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นเรื่องไกลตัวมากเลยไฟคงไม่ไหม้บ้านฉัน แต่เชื่อหรือไม่คะว่า ข้อมูลจากเว็บกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อัคคีภัยเนี่ยเกิดขึ้นเยอะที่สุดในบรรดาสาธารณภัยทั้งหมดเลยค่ะ เยอะถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยมากกว่าภัยทางถนนแล้วก็น้ำท่วมอีกค่ะ ซึ่งต้นเหตุของเพลิงไหม้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดจากบ้านเรานะคะ แต่ว่าอาจจะเกิดจากบริเวณรอบๆบ้านเราแล้วก็ลามมาที่เราได้ค่ะ ซึ่งเวลาเกิดไฟไหม้เนี่ยความเสียหายคือหนักมากนะคะ เหมือนที่เขาบอกว่าโจรปล้นสิบครั้งก็ไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียวค่ะ อาจจะถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัวได้เลย ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพึงทำก็คือการทำประกันอัคคีภัยคุ้มครองบ้าน และนี่ก็คือ ห้า ข้อต้องรู้เกี่ยวกับการทำประกันอัคคีภัยค่ะ ข้อหนึ่ง ประกันอัคคีภัยคุ้มครองอะไรบ้างนะคะ จะครอบคลุมถึง หก ภัยหลักเลยค่ะ นั่นก็คือไฟไหม้ ฟ้าผ่า ระเบิด ภัยที่เกิดจากการเฉี่ยวชนของยวดยานพาหนะ หรือว่าสัตว์พาหนะ เช่นช้างม้าวัวควายนะคะ ภัยจากอากาศยานหรือวัตถุที่ตกจากอากาศยาน ภัยเนื่องจากน้ำที่ไม่เกี่ยวกับน้ำท่วมนะคะ เช่นน้ำรั่วอะไรประมาณนี้ค่ะ และนอกจาก หก ภัยหลักนี้แล้วนะคะ โดยทั่วๆไปเนี่ย ประกันเขาก็จะมีความคุ้มครองเพิ่มอีก สี่ ภัยธรรมชาติด้วยค่ะ ซึ่งได้แก่ลมพายุ น้ำท่วม แผ่นดินไหว แล้วก็ลูกเห็บค่ะแต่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 โดยทั่วไปแล้วเนี่ยสี่ภัยธรรมชาตินี้นะคะ ประกันเนี่ยเขามักจะคุ้มครองรวมกันทั้งปีไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะ เช่น สมมติว่าปีนี้เราเคลมน้ำท่วมไปแล้ว สองหมื่น เราเจอลูกเห็บอีกเราเคลมไม่ได้แล้วค่ะ ซึ่งสำหรับคนที่คิดว่า สองหมื่น บาทนี้อาจจะไม่เพียงพอนะคะ เราสามารถเพิ่มวงเงินประกันได้ค่ะ โดยการที่จ่ายค่าเบี้ยเพิ่มนั่นเองนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มักจะเพิ่มประกันน้ำท่วมเข้าไปด้วยค่ะ ก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโลกร้อนอากาศแปรปรวนนะคะ เหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยก็มีให้เห็นอยู่ตลอดตลอดตลอดนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยการทำประกันน้ำท่วมเพิ่มเนี่ยก็จะทำให้ช่วยลดความไม่แน่นอนในชีวิตลงไปได้บ้างค่ะสอง ทุนประกันภัยควรทำเท่าไหร่ดีนะคะ อันนี้เนี่ยสามารถคำนวณได้จากมูลค่าของตัวบ้านที่ไม่รวมฐานรากนะคะ บวกกับของตกแต่งบ้านค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าบ้านเราขนาด หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะคะ ก็คูณด้วยค่าก่อสร้างต่อ หนึ่ง ตารางเมตรนะคะ ซึ่งสามารถยึดจากตารางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะสมมุติว่าบ้านเราสร้างแบบมาตรฐานไม่ได้หรูหราอะไรมากนะคะ ก็คูณไปด้วย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อ หนึ่ง ตารางเมตรนะคะ ก็จะเท่ากับว่าบ้านเราเนี่ยมีมูลค่าทั้งหมด หนึ่งล้านสองแสน บาทค่ะ ซึ่งการทำประกันอัคคีภัยเนี่ยเราสามารถแจ้งคุ้มครองรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งภายในบ้านด้วยนะคะ ซึ่งก็จะรวมทั้งเฟอร์นิเจอร์เอ่ย built-in เอ่ยหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้านได้ด้วยค่ะ สมมุติว่าเราประเมินแล้วว่า ของตกแต่งบ้านเราเนี่ยราคามูลค่า แปดแสน บาทนะคะ ก็จะรวมทั้งหมดเป็น หนึ่งล้านสองแสน บวก แปดแสน เท่ากับ สองล้านบาทค่ะ ซึ่งเราก็ควรจะทำทุนประกันอยู่ที่ สองล้านบาทพอดีค่ะ ไม่ต้องทำมากไปกว่านี้นะคะ อย่างบางคนค่ะ เผื่อไว้เราทำประกันอัคคีภัยไว้สักสองบริษัทเลย ด้วยทุนประกัน สองล้านบาททั้งคู่นะคะ ถ้าเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยรวมเป็น สองล้านบาทค่ะ ดังนั้นไม่ต้องทำเกินค่ะ ข้อสาม เลือกจ่ายค่าเบี้ยประกันที่คุ้มครองไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินค่ะคือเวลาเราเลือกจ่ายค่าเบี้ยประกันเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์ของมูลค่าทรัพย์สินนะคะ ซึ่งยิ่งคุ้มครองต่ำเนี่ยก็จะยิ่งถูกนะคะ แต่ว่าไหนๆเราอุตส่าห์จะทำประกันทั้งทีแล้วเนี่ยเราก็เลือกให้มันคุ้มครอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยดีกว่าค่ะ หรือว่าอย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เช่นสมมุติว่ามูลค่าทรัพย์สินเราอยู่ที่ สองล้านบาทนะคะ แล้วเราเลือกทำประกันที่คุ้มครองอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินถ้าเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้ไหม้ทั้งหมด ไหม้บางส่วนนะ ตีความเสียหายเป็น หนึ่งล้านบาทเนี่ย เราจะสามารถเคลมประกันได้เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งล้านบาทเท่านั้น ซึ่งก็คือแค่ ห้าแสน บาทนะคะ ที่เหลือเนี่ยเราจะต้องควักเงินจ่ายเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่าเบี้ยประกันอัคคีภัยก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะคะ คร่าวๆอยู่ที่แค่ประมาณล้านละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เช่นสมมุติว่าเราทำทุนประกันอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทนะคะ ก็จะเสียเบี้ยประกันอยู่ที่แค่ประมาณ หนึ่งพัน บาทค่ะ ข้อสี่นะคะ อ่านศึกษาข้อมูลโดยละเอียดก่อนซื้อ อย่าไว้ใจแค่คำพูดคนขายค่ะ โดยปกตินะคะ บริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะมีข้อยกเว้น เช่นคนที่ทำประกันเฟอร์นิเจอร์ด้วยเนี่ยเขาก็จะมีข้อยกเว้นว่าเขาไม่รับประกันทองคำและอัญมณี ซึ่งเราก็ต้องไปติดต่อบริษัทประกันว่าถ้าเราอยากจะทำประกันในส่วนนี้เพิ่มเนี่ยมีไหม แล้วก็ถ้ามีเนี่ยต้องจ่ายค่าเบี้ยเท่าไหร่นะคะ ข้อยกเว้นต่างๆเนี่ยมีอีกหลายอย่างเลย แล้วก็เราเนี่ยควรศึกษาเองจากเอกสาร ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังศึกษาเองด้วยค่ะ ห้า คปภ.หน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคเรื่องประกันภัยค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าเรามีหน่วยงานนี้อยู่ด้วยนะคะ เขาก็คือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.นั่นเองค่ะ ซึ่งมีหน้าที่หลักคือกำกับและดูแลธุรกิจประกันภัยค่ะ แล้วก็ช่วยคุ้มครองสิทธิประโยชน์ผู้บริโภคนะคะ ให้ได้รับความเป็นธรรมจากการทำประกันด้วยค่ะสำหรับคนที่มีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับเรื่องของการประกันภัยนะคะ แนะนำเลยว่าให้ติดต่อไปที่คปภ.ได้เลยค่ะ ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดหก หรือว่าเว็บไซต์แล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ